สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้า
สวัสดีจ้าแมรี่จ้า
มาจากหลังจากที่พี่โยเลิกจากวันนี้เลิกไวเด้อจ้ะเลิกจากงานไวนะจ๊ะนี่ก็เลยมาถึงบ้าน วันนี้แมรี่จะทำเมนูอะไรนี่เห็นหนังหั่นซอยใบมะกรูดอยู่นี่
ว่าใจนี่นะจ้ะใจโทษเฮ็ดไอ้เฮ็ดคอยจะเรียกเฮ็ดฟางแกจ้ะเฮ็ดนางฟ้าน่ะจ้ะโดย น้องนิ้งเขาซื้อมาแต่โรงงานจ้ะเขาไม่ทำไมก็ทีเลยเขาบอกว่าแม่จะเอาทำไมก็ทำเด้อบ่ะเลยแมรี่ว่าจะเอาลงชุบแป้งทอดน่ะจ้ะ แล้วคอยมาดูตอนแมรี่ทำนั่นนี่เนาะจ้ะเนาะมันก็คือจะแบบคล้ายๆก็ยัง
ทอดอย่างอื่นทั่วไปนะ
ไอ้ทอดไอ้อย่างอื่นทั่วไปนั่นแหละจ้ะ
ที่ว่าเหมือนทอดไก่ทอด หมูที่ว่าชุบแป้งทอดอะไรอย่างงี้นะจ๊ะแต่ว่า นี่แมรี่ก็เตรียมวัตถุดิบซอยตะไอ ใบมะกรูดนะจ๊ะนี่แล้วก็มีพริกแกงมีอะไรเตรียมใบพร้อมนะจ๊ะ แต่วันนี้สงสัยพี่โยกับแม่จะต้องได้กินข้าวกันสองคนเลยนะจ๊ะ เพราะว่าน้องแนนกับน้องแก้มนั่นกับครอบครัวเนี่ยจะไป งานขาวดำนู้นอยู่กับอ่างทองเดี๋ยวจะไปทาง ญาติพี่น้องของพ่อน้องแก้มนะจ๊ะ
ทั้งยาทั้งนั้นแหละ
ทั้งญาติทั้งปูนะจ๊ะเนี่ย ไปมาไปมาเช้านี่นะจ๊ะน่าจะได้กลับมาบัดพรุ่งนี้ตอนเย็นๆนู้นเลยจ้ะเพราะว่า กลัวจะ งานเสร็จอะไรก็จะกลับมาก็น่าจะค่ำนู่นเลยจ้ะอันนี้พี่โยกับแมรี่ก็เลยมาทำกับข้าวกินกันสองคนนะจ๊ะนี่ เดี๋ยวมาดูอีกทีตอนขั้นตอนการผสมการทอดการทำของแมรี่นะจ๊ะ แล้วนี่ให้แมรี่หั่นใบมะกรูดไปก่อนนะจ๊ะ จ้ะแมรี่ก็เตรียม ทำส่วนผสมของ
แป้งนะจ๊ะ
แป้งเลยนะจ๊ะแล้วก็ เตรียมผสมให้เข้ากันแล้วก็จะได้ นั่นนะจ๊ะ
ใส่แป้งลงไป
นี่ก็เป็นแป้งทอดกรอบนะจ๊ะ
อันนี้ แกงสดโอ๊กจ้ะ อันนี้ก็พริกแกง ใส่พอมันมีรสชาติก็ใส่พริกเนาะจ้ะเนาะ ก็น้ำปลา หนึ่งช้อนทัพพี ใส่ลงไป โอ้ผงนัวก็จะหมดเลยจ้ะ ผงนัวใส่ลงไปจ้ะ ผสมหาน้ำมาอีก ผมอยากไปเอาน้ำลืมเอาน้ำไปเลยเอาเด้อจ้ะเด้อ น้ำเปล่าธรรมดานี่จ้ะ ไม่สีแดงจ่อยจะสบายเพชรใช่ไหมนี่ อันนี้เพชรนี่เพชรก็ต้องสูตรคน ใส่พริกเลยเนาะจ้ะ
อาจจะเมลี่ก็ ทำส่วนผสมแป้งก็ ไอ้พวก เครื่องปรุงเสร็จสับเรียบร้อยแล้วจ้ะก็จะมาทอดนู่นเมลี่ก็ล้างเห็ดนางฟ้าไว้นะจ๊ะแล้วก็มาชุบ แล้วใส่กระทะลงทอดอย่างนี้เลยจ้ะโอ้นี่เหลืองไวเลยจ้ะ
วันนี้น้องแก้มไม่ได้กินของอร่อยแล้ววันนี้ นี่เขากินอร่อยกว่ายายแบบนี้ ไปแรงซะด้วย
แล้วให้แมรี่ทอดไปเรื่อยๆนะจ๊ะ จ้ะ ส่วนผสมอะไรก็ธรรมดาบ้านๆพี่โยนี่แล้วจ้ะไม่มีอะไรมากมาย เดี๋ยวมาดูตอนที่ว่ามันสุกอีกทีนึงนะจ๊ะนี่เดี๋ยวให้แมรี่นั่งทอดไปเรื่อยๆด้วยจ้า จ้ะนี่แมรี่ก็ทอดเสร็จสับเรียบร้อยเลยด้วยจ้ะนี่ นี่ก็มาพักไว้นี่ได้แล้วก็
อันนี้ได้ ใช่
ใส่ถาดเอาไว้เตรียมพร้อมเลยจ้ะนี่ จ้า
เหลืองน่ากินมากจ้าน่าอร่อยมากเลย
เห็นสลิดแกไม่ได้ต้มจิ้มเนาะสลิดแก
อันอ่อนเอาลองดอดลานมาตุ่มก็ได้นี่ตุ่มก็ได้จ้ะก็ลูกเกโอเค
จ้ะจะให้แมรี่นางทอดไปเลยนะจ๊ะแล้วก็เดี๋ยวรอมากินข้าวกับพี่โยนะจ๊ะเดี๋ยวทำกับข้าวเสร็จมาดูกันว่าอยู่สองคนแม่ลูกจะทำอะไรกินหลายอย่างไม่ได้จ้ะวันนี้ <laughs> อาจารย์นี่กับข้าวก็เสร็จสับเรียบร้อยแล้วเตรียมตัวกินเลยจ้ะนี่ แมรี่กำลังตักข้าวจ้ะ วันนี้มาดูเมนูกันด้วยจ้ะนี่ เห็ดนางป่าทอดกรอบนะจะใส่พริกแกงใส่เครื่องปรุงนะจ๊ะนี่ น้ำพริกปลาโปนจะเหมือนเดิมนะจ๊ะนี่ อันนี้ก็ไอ้ สลิด สดนะจ๊ะนี่
ลิบสดสลิดสดอ่า
กินกับน้ำพริกปลาป่นนะจ๊ะอันนี้แม่ลองทอดบวบได้ด้วยจ้ะนี่พอดีแป้ง
บวดหอมนะจ๊ะเอ้ยมันแป้งจากอันนี้เลยจ้ะเหลือก็เลยไม่ดีลองเอา
แป้งเหลือนะจ๊ะนี่ก็เลยเอาลอง ใช้เมนูบวบทอดดูว่าจะเป็นยังไงแม่อยากลองทำดูนะจ๊ะ อันนี้จ้ะนี่ก็มานั่งกินข้าวกับโยแมรี่สองคนนะจ๊ะวันนี้
มาเด้อจ้ะเด้อมากินด้วยกัน
น้องก็หลานแม่อยู่นะจ๊ะ โอ้
มาเด้อจ้ะมากินข้าวก็ไม่รีเด้อจ้ะเด้อ วันนี้หลานมาอยู่กินกันอยู่สองคนเลยจ้ะทีนี้
สวัสดีจ้ามาจ้ะ อยู่เลยงานเลิกการแล้วก็นี่เลยจ้ะได้เวลากินข้าว
ลองเอาบวบคุณอะลองดู
ส่วนที่ว่าพี่โยไม่ได้ถ่ายคลิปถ่ายอะไร
ลูกก็ไม่นั่น
เอฟ ซี ก็จะเข้าใจอยู่นะจ๊ะว่าพี่โยมีเวรมี หน้าที่ที่ต้องทำอยู่นะจ๊ะก็เลยอาจจะไม่ได้ถ่ายนานๆได้ถ่ายยกเว้นมันหยุดจริงๆก็จะได้หลายคลิปนะจ๊ะ มันก็ไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่จ้ะเพราะว่าเห็ดมันเป็นเห็ดสดนะจ๊ะนี่ ถ้าทอดกรอบไปกลัวเห็ดจะกรอบก็แป้งก็จะไหม้เป็นก้อนนะจ๊ะ
ทอดบวบหรือบวบหวานจ้อยเด้อ บวบหอมน่ะจ้ะแนวบวบที่มันแนวลูกกลมๆน่ะจ้ะไม่ไม่เป็นเหลี่ยมเป็นได้น่ะจ้ะมันก็เรียกบวบ แต่ไม่รู้ว่าทางบ้านเอฟซีเรียกบวบอะไรจ้ะแต่บ้านแมลี่เรียกบวบหอมจ้ะ แต่ว่าหวานหวาน
ปลาลิดนี่ก็อ่อนดีจ้ะนี่
มันลิดลูกหน่อยๆก็มีจ้ะ ถ้าไม่ใจเลยก็ไปเก็บมาแล้วคนอยากขาย ให้เขาเก็บให้ แม่นิ้งไปขายเอ้ยลูกนิ้งเอาไปขายก็นั่นจ้ะก็ไอ้โรงงานน่ะจ้ะ พอมานั่นก็บาทเด็กเขาก็มาเอากันได้เลยเหลือไปแต่จำนานหรือไงนี่จ้ะไอ้อันนี้ก็ได้อยู่สี่ถุงเขาก็เอาคือกระบาทนี่ได้จะหมด มันหากินยากแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมี มันปัดใหญ่ก็มีจ้ะ
มาเลยจ้ามากินข้าวกับพี่โยเลยจ้ะนี่
จะต้มไม่เลย
ตรง มัน แป้งมันไม่ค่อยแห้งนะจ๊ะ
มันเป็นใกล้นั่นสดเลยแต่ต้องโทษก็นี่ท่านทางขามก็กลัวดีนั่น มันเป็นสดใกล้เฮ็ดดาเฮ็ดมัน
แต่เวลาเขาทอดขายมันก็ยังกรอบอยู่นะ
อันนั้นเขาฉีกไหมเราลูกอันนี้มันเอาทางดอกนะ อันนั้นเขาจะฉีกเป็นฝอยเป็นฝอย
ไม่น่าเกี่ยวแต่มันก็ต้องทอดนานแป้งยังนิ่มอยู่เลย
ใช่ อันนี้มันตรงหนาล่ะมันถึงแปลงมันโตนะ
แต่รสชาติอร่อยดีด้วยจ้ะเนี่ย
วันนี้ไม่รีก็ไปช่วยทั้งวัดเขาเลยว่ากินจึงกินของหลายอย่างจากก็วัดเขาก็ทำเดี่ยงด้านนั้นจ้ะเนาะ ก็มีงานกฐินวัน วันที่ยี่สิบเจ็ดเลยจ้ะ เลยไปช่วยกันปัดกันกวาดบริเวณวัดนะจ๊ะทำความสะอาด
แล้วน้องแก้มเป็นยังไงเดินจ้ะเนี่ย
<laughs>
จ้ะกลับไปนอนแค่คืนเดียวนี่แหละจ้ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็กลับ แต่พี่โยไม่รู้ว่าจะกลับมาถึงค่ำถึงมืดไม่รู้จ้ะ
น้องต้นกล้าได้ไปบวชได้นี่
ไอ้บัวตักคนก็พอแล้ว
โอ้
เสียงพระสวดงานอะไรได้จากแบบพี่โย
อีกอีกบอนหนึ่งน่ะจะเป็นสำนักสงฆ์น่ะจ้ะเขานั่นเขาก็จะโทษกฐิน แต่เขาจะโทษพวกนี้แต่ทางบ้านวัดของบ้านเมลีนี่เขาจะโทษวันที่ยี่สิบเจ็ดอันนี้เขาจะโทษวันที่ยี่สิบหกพวกนี้จ้ะ ก็เลยเสียงมีจัดงาน
ก็ร้อยห่อหมกแมรี่ทำไปขายด้วยจ้ะ
ทำไปเมื่อวานนี่แหละจ้ะนี่เลยทั้งจงไว้ให้หลานซิงเขาอยู่หอหนึ่งจ้ะก็เลยเขา ไม่ได้กินเมื่อวานนี่เขากินเขานั่นเลยเมลีได้เอามา นั่นเลยกินนี่จ้ะ สงสัยจะกินมาแต่ทางบ้านปู่บ้านย่าเลยเลยจ้ะเลย ไม่กินจ้ะ ไปถอนมันตะบ้านทางบ้านย่า ลูกของหนองนิ้งอะไรจ้ะ มากินพัดลมจะมานอนนี่จ่อยนี่หึ หึเย็นนี่
ผักสลีสดๆกินกับพริกปลาผงก็อร่อยจ้ะ หวานดีจ้ะ
<laughs> เป็นแผ่นเลยจ้ะดูดิ มันเทปติดกันโทษเลยติดกันไปหมดเลย
วันนี้น้องนิ้งก็เป็นแม่ค้าด้วยจ้ะ
<laughs>
มีอะไรก็ไปขายกับโรงงานตัวกับโรงงานก็จะขายได้ง่ายกว่านะจ๊ะ ขายได้ง่ายกว่าในหมู่บ้านพี่โยก็ว่าได้เลยจ้ะ คือเอาอะไรไปก็หมดนะจ๊ะ รับพุทรงพุทราอะไรมาแล้วก็ไปขาย ในโรงงานนี่ ขายได้หมดเลยจ้ะ
แต่จ้ะใครยังไม่กินข้าวมากินของดีเด้อจ้ะเด้อ วันนี้แม่พี่ก็ไปทำบุญดาไปช่วยทางวัดดาก็เอาบุญมาฝาก เอฟ ซี ทุกคนทุกคนเลยจ้ะเด้อได้บุญก็ไม่ดีดาจ้ะ เอฟ ซี ทุกคนเลยแม่ดีเอาบุญมาฝากจ้าทุกคนทุกคนจ้ะ
ทอดเทศขนาดใส่พริกแกงแล้วพี่โยยังต้องใส่กับพริกกินกับพริกป่นอีกด้วยจ้ะนี่ แต่พี่โยก็อร่อยผักสลิดนี่เลยจ้ะ
วันนี้เมนูทอด วันนี้จิ้งนั่งมาคำ หลานชายลูกน้องนิ้งเลยจะไปช่วยครูเขาครูมันก็คือจะ ทางบ้านยาเขาน่ะจะบ้านอยู่บ้านครูบ้านยานี่ก็ ยังไม่มากันเลยเป็น สงสัยจะ ไอ้เซ็ตคำกันเลยจ้ะเดี๋ยวก็ทำก็เหมือนก็ทำของเจ้าของเลยจ้ะ เสียงรถไฟ ผักสลิดก็หวานดี กินสองคนก็เชิงเงียบอยู่เนาะจ้ะเนาะ มีหนองแก้มจอแจ๊จอแจ๊ให้ได้ยิน เอาข้าวอีกมันอยู่
อร่อยจ้ะแต่ว่าพี่โยต้อง จำใจงดข้าวเย็นจ้ะช่วงนี้ เพราะคุณหมอเตือนแล้วก็ต้องฟังนะจ๊ะ น้ำตาลเชิง จะสูงแล้วจ้ะหัวได้กินยา
บวบในถั่วก็เลยเป็นหนันหวานจ้อยเลย
จากคลิปนี้ก็จะไปแค่นี้จ้ะพี่โยก็มานั่งกินข้าวกับแม่สองคนเจ้านี่น้องกับหลานก็ไป บ้านญาติพี่น้องกันทางอ่างทองนะจ๊ะพี่โยต้องขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะจ๊ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะพี่โยรัก เอฟ ซี ทุกคนนะจ๊ะสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า อุ้ย